ให้กระหม่อมไปด้วยหรือไม่คะกระหม่อมกลัวผี
จะกลัวทำไม
จับไม่ได้นะท่านโหรา
สวยจังเลยเพคะ เล้าใจด้วยนะเพคะดนตรี
สีพัดงดงามนะเพคะ
สีสวย
สวยจังเลย มีตั้งหลายสีนะเพคะ
จังหวะสนุกสนานดีนะเพคะ
หลากหลายสี ใช่ อืม พวกเธอช่างจันจาเหลือเกิน อะไรหลุดไม่ออก
ชอบไหมเพคะองค์หญิง
ชอบ
นางรำของเราชุดนี้น่ารักทุกคนเลยนะเพคะ
ใช่
ชอบไหมเพคะองค์หญิง
ชอบมากเลย รำได้สวยงามมาก
ใช่เพคะ
อืม
ยิ่งท่านี้ยิ่งงดงามนะเพคะ
ใช่
หน้าองค์หญิงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะเพคะ
ลำมั่งไหมคะ
ไม่อย่าเลยเธอ
เหมือนกันสองคน
อืม
จบแล้วเพคะ
อืม สวย น่ารัก ฉันจะเดินทางไปเมืองชัยบุรี เพราะทราบข่าวมาว่าพระพี่นางสิ้นสวรรคต เธอจงไปเตรียมกองเกียรติยศ ฉันจะเดินทางไปวันนี้เลย
ไปวันนี้เลยเหรอเพคะ
อืม
เดี๋ยวหม่อมฉันจะรีบไปเตรียมเลยเพคะ
ดี
เดี๋ยวหม่อมฉันจะตามเสด็จองค์หญิงด้วยนะเพคะ
ดีเลยค่ะ
อนาถจิต อนิจจา อยู่ในป่า แสนเปลี่ยว ไม่มีใครเรียว ดูแล อนาถแท้ๆทอดถอน ต้องหาระมัง ยิงหมู โทพวกหมู่ไม่มอง ต้องสอดส่อง หาราสัตว์ ทำตัวเหมือนขาดตะกอน
ในป่าใหญ่ไพรสน ชาวบ้านทุกคนเขารู้ ชื่อพรานสินทบแม่นธนู ชื่อเสียงคมชู กระชอน ยึดหลักทำเลแค่ อ้างต้องอยู่ในป่าแสนเปลี่ยว เรามีชีวิต โดดเดี่ยว ผมอยู่คนเดียวชายดอน ผมอยากจะมี คู่ชีวิต ทุกวันก็คิดควรใคร ไม่มีสาวสาวสนใจ ต้องลำบากกาย ไปก่อน
ทนไปอีกหน่อยนะ
ชีวิตไอ้หนุ่ม บ้านป่าไม่มี เวลา ยกลอน
เจ้าจะมาคิดอะไรมาก
ผมไหว้ครับพี่
พรใดดีพรใดประเสริฐเป็นของเจ้าเถอะนะ
ทุกวันนี้เราสองคนพี่น้องเกิดมาจนแต่เราก็ยังมีอาชีพคือมีอาชีพ ล่าสัตว์เลี้ยงตัวเองไปวันๆ
สินทบ จนน่ะไม่จนเปล่า ขาดได้พ่อสิ้นด้วยแม่แถวย่านบ้านนี้จะหาใครมาคบหาสมาคมมันก็ยากนัก
แต่ทุกวันนี้ฉันก็ยังดียังดีที่ว่ามีพี่เนี่ยคอยเป็นร่มโพร่มไทรให้แก่ฉัน
คำพูดของเจ้าครั้งนี้เปรียบเสมือนชีวิตและจิตใจของพี่ หากแม้ว่าเจ้าต้องการอะไรแม้แต่ชีวิตขึ้นชื่อผู้เป็นพี่ก็ให้เจ้าได้สินทบ
ฉันเคยคิดนะพี่
อืม
ว่าถ้าเรามีหนทางทำมาหากินที่ดีกว่านี้ เราจะเลิกอาชีพนี้ซะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ มันไม่ดีนะพี่การที่เราจะไปต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน่ะ
ใช่มันเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่เราจะทำยังไงได้ในเมื่อสวรรค์เขาลิขิตให้เราสองคนพี่น้องมาเป็นแบบนี้สักวันหนึ่ง เขาคงจะเปิดโอกาสให้กับเรา
ฉันเองคิดว่าวันนี้เรารีบไปป่าล่าสัตว์กันจะดีกว่านะพี่นะ
ถ้าได้สัตว์มาขายในตลาดเราจะไปซื้ออะไร รู้นะว่าคิดอะไรอยู่มันยังไม่ถึงเวลานะสินทบเมื่อถึงเวลาแล้วมันจะมาเองพร้อมแล้วหรือ
เรานะอยู่ในป่าอย่างนี้จะมีสาวๆที่ไหนมาสนใจคนอย่างเรา
สักวันหนึ่งคงมาถึงเอิงเอยบอกน้องชายเอิงเอยอย่ารอช้า ไปล่าสัตว์ดังใจหวัง อย่าช้าอย่าให้ ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีล่ะ
ครับพี่
ครั้งก่อนเกือบจะพลาดนะเห็นไหม
ผมไปแล้วผมจะรีบกลับมา
ถ้าพี่มาอยู่ทั้งคนนะเจ้าแย่
อันฝีมือแม่นธนง
เรื่องนี้เจ้าเก่ง
เก่งกว่าใคร หมู่มวลสัตว์ในไพร หาลอดพ้น
ตัวให้ดีนะในครั้งนี้นะ
ผมไปแล้วผมจะรีบกลับมานะครับพี่
รีบไปรีบมานะสมทบ
หนู เกิดมาพับเหลือทน ครอบครัวหนูแสนยากจนสแม่เป็นคนพิกล พิการ ตาบอดไม่เห็น หนูจึงเป็นเหมือนเด็กขอทานเช้า ขึ้นสมสาร ออกจากบ้านทำงานเรื่อยไป แสน อับอายชาวบ้านร้านถิ่น ก้มหน้าทำมาหากินเขาหมิ่นสิ้นดีนี่เวรหรือไร อนาถเหลือล้นหนูจึงทนขมขื่นหัวใจ ถามถึงพ่อ ที่ไร แม่ร้องไห้ ทุกที หนูมีแต่แม่ ขาดพ่อ เวรกรรมใดหนอ บ้านไหน ทุกวันมองเห็น แม่ร้องไห้ เป็นเหตุไฉน กันนี่ แม่ของหนู ตาบอด หัวใจไม่โคตรท้อแท้ หัวใจรักมัน นั่นคือแม่ ไม่เคยผันแปร เต็มปรี อยากเห็นหน้าพ่อแสบท้อแท้ ยิ่งพาให้แม่ มนมอง แม่นั่งก้มหน้า น้ำตานองเหมือนก มาจอง ตามที่ หาใครศรัทธา แม่ตาจิต กับหนูสักนิด ไม่มี
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ทุกวันนี้ โนเลียมีแต่แม่
น้ำตาพรา
ไม่มีพ่อ
ว
โอ้ย
ทอ
พี่จอบ
อกแม่พลอย
แม่จ๋า
ใบหน้ามีแต่รอยแผลเป็น ตาทั้งสอง แม่มองไม่เห็น ฉันไหนเป็นเวร อย่างนี้ ต้องทนละทม แสนทุกข์ สงสารแต่ลูกนอลี
แม่จ๋า แม่ แม่
โนลี
แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูก แม่สงสารลูกเหลือเกิน จะต้องมาลำบาก เลี้ยงแม่ตาบอด เลี้ยงพี่บุญธรรมพิการ เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ทำไมลูกของแม่ได้รับเคราะห์กรรมขนาดนี้
แม่จ๋า
แม่อยากเห็นหน้าลูก แต่ไม่มีวาสนา
แม่จ๋าโนลีอยากถามอะไรแม่สักอย่างหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ถามอะไรลูก
โนลีอยากรู้ว่า พ่อของโนลี เขาอยู่ที่ไหน เขาชื่ออะไรทำไมเขาปล่อยเราไว้อย่างนี้ล่ะแม่
โนลีรักแม่หรือเปล่าลูก
โนลีรักแม่จ้ะ
ถ้าโนลีรักแม่ อย่าถามถึงพ่อนะลูก ถึงแม่จะตาบอดตาพิการหน้าตาอัปลักษณ์ขนาดนี้ แต่แม่ก็สามารถเลี้ยงลูกให้เติบโตได้
แม่เป็นได้ทั้งพ่อและแม่ จำไว้นะลูก อย่าถามอย่าถามอีกนะลูก
โนรีจะไม่ถามแล้วจ้ะ
จอกเอ้ย
ครับครับแม่
ได้ข่าวว่าแกไปสมัครทำงาน ได้ไหมลูก
ไม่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 ได้ ก็ก็จะจะจะ ไปไป พระพระพระมามามาก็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 จาก
ใครก็จะไปจ้างมือก็หงิกตีนก็หงิกปากก็เบี้ยว แล้วข้าวน่ะ พอจะมีหุงไหม ตั้งแต่เย็นน่ะน้องยังไม่ได้กินข้าวเลย
ข้าวนี้แต่คงคงว่าว่าไม่พอพอรักสาว คนนะ
โนรี
จ้ะแม่
วันนี้จะไปขุดเผือกขุดมันหรือเปล่าลูก
เหนื่อย
ในเมื่อไม่มีข้าวฉันก็ต้องไปจ้ะ
แม่จะไปเป็นเพื่อนถึงแม่จะขุดไม่ได้แต่นั่งเป็นเพื่อนก็ได้นะลูกนะ
แม่
จอกอยู่บ้านนะลูก
ครับ ครับครับ
แม่จะรีบกลับนะลูกนะ
พี่จอกดูบ้านให้ทีนะ
แม่แม่ดูแลโรลีด้วยด้วยนะ
แสนสงสารโนเลียง โนลีท้องลูกแม่ กรรมแท้ๆลูกน้อย รอยรับกรรม
แม่ระวังนะจ๊ะ เอ่ยแล้วพาแม่ ลงบันได ลงบันไดไปจากบ้านไปขุดเผือก ขุดมัน ในวันนี้ แม่ ตอนนี้แม่จ๋า แม่แม่เป็นยังไงบ้าง แม่
แดดร้อนเหลือเกิน แล้วเราไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อเย็นวาน โอ้ยแม่ไปไม่ไหว ลูกโนรีเป็นอะไรหรือเปล่า
โนรีไม่เป็นอะไรจ้ะแม่ แม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวโนรีจะขุดเผือกขุดมันแถวๆนี้เลยจ้ะ
อย่าไปไกลนะลูกนะ
จ้ะแม่
แม่จะนั่งรอตรงนี้ โถลูกแม่ ลำบากเหลือเกิน แม่ไม่มีปัญญาจะหากินเลี้ยงลูกแม่ได้เลย เมื่อไรจะตาย
มาพามาถึงไหนแล้ววะเนี่ยฮะ
ให้มันพ้นเวรพ้นกรรมสักที
โอ้โหท่านโหราบดีผมเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไอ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 กระล่อนไอเขียวเสวยครับพามาถึงไหนแล้วเนี่ยฮะ
กระลอก
โนรี
เดินไม่ไหวแล้วตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยขามัน
จ้ะแม่
โนรีเอ
ควายกัน้เนี่ย
ย
จ้ะแม
ถามจริ่งๆใครเป็นคนเห็นผีก่อนเนี่ยใครเป็นคนเห็น
ได้บ้างไหมลูก
เนี่ย
ยังไม่ได้
ผม
เขา
เลย
ก็เห็น
ล้อมกันนะครับ
จ้ะ
มันน่าจะแม่นนะเนี่ยฮะไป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 เข้าไปข้างในไปดูซิให้มันเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันมาเนี่ยก็จะป่าช้าแล้วมันทำไมลึกขนาดนี้แล้วเนี่ย
เออไปไปเข้าไป
เดี๋ยวเข้าไปดูไงที่นี่
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเออ
เดี๋ยวผมไปเลียพื้นที่ก่อน
จ้ะแม่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ทางนั้นไปไปไป
อย่าไปไกลนักนะลูกนะ
เออ
จ้ะ
อุ้ยไอ้ทำท่าจะน่ากลัวว่าทีเนี้ย
ได้บ้างหรือเปล่าลูก
โอ้
ยังไม่เห็นมีเลยสักอย่างเลยจ้ะแม่
เฮ้ยเสียงอะไรคุกคลักคุกคลักเพราะใครเลี้ยงหนูไว้ไง
มึงก็ไปพูดลุยเปื่อยต้องเข้าไปดู
เฮ้ย
ร้อนเหลือเกิน
เฮ้ยมีคนวะ
เฮ้ย มึงดูให้ดีเฮ้ย ไม่คลุกคลักคลุกคลัก
หนู
โอ้ เป็นไงนะเป็นไง
ดูดิ
อะไรเข้าตา
ว่ามึงลองแหกให้เต็มที่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
แหกแล้วจำไว้นะว่าดินอยู่ตรงไหน
โอ้โหกูจำไม่ได้แล้ว เอาออกแล้ว
เสียงอะไรกันวะ
ได้บ้างไหมลูก
จ้ะ
หนู
ป่านนี้แล้ว
หนูจ๋า
ข้าวปลายังไม่ได้กินกัน
หนูจ๋า
จ๋า
เลย
จ๋าเหมือนอีตัวนั้นเลยอะ
เสียงมันไม่เย็นๆงั้นนะ
แต่มันก็
โนรีหนูคุยกับใครลูก
โนรีไม่รู้จักจ้ะแม่
หนู หนูมาทำอะไรนี่เนี่ย
หนูมาขุดเผือกขุดมันจ้ะ
สนุกไหมให้นะช่วยนะขุดคนดิ
มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเด็ก
จ้ะนะ
หนูได้บ้างหรือยังอะ
ยังไม่ได้เลยจ้ะ
นึกว่าได้จะขอกินสักสองหัว
ว่าเข่าได้กินไหม
ไอ้ลอกไอ้ลอกมึงไปยังไงกันวะ
นี่หนูมาก็ใครเนี่ยลูก
หนูมาก็ใครล่ะ
มากับแม่หนูจ้ะ
หนูคุยกับใครลูก
โอ้โห หนูมาก็แม่
จ้ะ
แล้วน้ามาก็ใครล่ะ
มึงนี่เป็นอะไรไปใหญ่เนี่ยไปหา
จะรู้ดีไหมเนี่ยนะ
ไหนแล้วแม่หนูอะ
ท่านโหน
หนูคุยกับใครลูกโนรี
แม่หนูนั่งอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ
ว้า
ให้กูอยู่กลางดิ
อะไร เฮ้ย อะไรกันเนี่ยฮะมึงเล่นมึงเล่นอะไรกันมาเนี่ยฮะ
โหลาวดี
ทำไม
นี่
ไหน
แกเข้าไปดู
นี่
เจอแล้วเหรอ
ข้างในนู่น
นี่นี่นี่
ไหน เฮ้ยเฮ้ยใช่จริงๆนี่หว่า จับมันไปเลยจับไปเลยนี่นะไปไปเลย
ฮะผี
แม่
อะไร
แม่
ผีไม่รู้
เอ้าที่ตอนนั้นมันไม่ไม่มีลูกนะ
อย่าลูกอย่าลูก
น้อง
ผีทำไม
แม่เอาแม่หนูไปลุงจ๋า น้อง
ไอ้
แม่
ผีมันต้องมีเพศสัมพันธ์กับใครเนี่ย
แม่ แม่จ๋า แม่
ก็ใช่หรือเปล่าเฮ้ย
มัน มีลูกมันต้องมีผัวผีอีก
จริงไหมนะ
แม่ อย่าอย่าลุง ลุง ไปแม่ด้วยอย่าแม่
ไป
ลุงจ๋าลุงลุงลุงเอาแม่หนูไป
แล้วผัวผีมันอยู่ไหนเนี่ย
แม่แม่จ๋าอย่าลุง
เฮ้ยจับลูกผีไว้ดิ ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่า
ไม่เห็น
แม่จ๋า
เนี่ยมันมีลูกเดี๋ยวผัวผีต้องมาอีก
จริงอ่ะ
เออไป
มาช่วยหลอกเอาไปสิไป
แม่ แม่จ๋าแม่
ใครอ่ะ
ลุงจ๋าช่วยหนูด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน
นะช่วยหนูด้วย
ตั้งสติให้ดีๆก่อนนะหนูค่อยๆเล่า
ตั้งสติใจเย็นๆไว้ก่อน
นะนะช่วยหนูด้วยนะ
ใจเย็นๆนี่มันเกิดอะไรขึ้น มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมมีใครบ้างหรือเปล่า
ค่อยๆเล่ามาเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงได้วิ่งร้องไห้ร้องห่มมาเช่นนี้
นะเธอ
ทำใจดีๆไว้นะทำใจดีๆไว้ไม่ต้องกลัว
แม่หนูเป็นคนตาบอดหน้าตาอัปลักษณ์ วันนี้หนูมาขุดเผือกขุดมัน มีลุงแก่อยู่คนหนึ่ง ก็เห็นหน้าแม่หนู ก็จับตัวแม่หนูไปก็บอกว่าแม่หนูเป็นปีศาจ เป็นแม่มดแต่แม่หนูไม่ใช่นะลุง
ยังมีแบบนี้อีกเลยในโลกนี้
ถ้ามันทำอย่างนี้มันก็ทำไม่ถูกนะพี่
ช่วยฉันด้วยนะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันหนูนั่งรอนะที่ใต้ต้นไทรนี่ก่อนนะและน้าจะรีบไปไปตามแม่หนู รีบนำแม่หนูกลับมาหาหนูนะ
ดูแลตัวเองให้ดีนะไปไว้ใจได้เลยจะรีบไปรีบกลับคอยนะอยู่ที่นี่นะ
นั่งรอที่นี่ก่อนนะ
ไปลูกศิษย์ไปด้วยกัน
เสด็จพี่เพคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างจะจับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
มันต้องได้โหราบดีเขาเก่ง
โหราบดีนะไปนานแล้ว
เสด็จพี่ได้จริงๆด้วย
โหรา
จับมาได้แล้วพะยะค่ะ
เก่งจริงเลย จับมาเลย
จับมาจับมา
ฉันมีความผิดอะไร
เดี๋ยวแกก็รู้ เดี๋ยวแกก็รู้อยู่ที่ไหน
ฉันมีความผิดอะไรจับฉันมาทำไม
ฉันบอกแล้วเดี๋ยวแกจะต้องรู้ อยู่ที่ไหน
โหราบดี
พะยะค่ะ
จับตัวมันมาได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วพะยะค่ะ
เก่งมากเก่งมาก นางผีร้าย
ฉันอยู่ที่ไหนเจ้าค่ะ
นี่คือหน้าพระที่นั่งของฉัน ชัยฤทธิ์ราชาแห่งชัยบุรี
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ